สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณนะคะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะเอามันออกมาใช้ เมื่อไหร่ เรารู้ไหมว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ เรารู้จักค้นหามันไหมเช่นกับในตัวคุณ คุณรู้ไหมว่าในตัวคุณนั้น มีสิ่งใดที่สามารถ จะทำเงินทำทองให้กับคุณได้ มาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 เด็ก เลือกตามหน้าไพ่ที่คุณชอบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่ 1 นะคะ ใน topic ที่ว่าขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ มีอะไรบ้าง ที่เป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณ และสามารถจะนำมาสร้างเงินได้ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณ ก็คือคำพูดของคุณนะคะ คำพูดของคุณเรียกเงินเรียกทอง ทักษะของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไร แต่มันเป็นทักษะที่คุณมีติดตัวมาแล้ว คุณฝึกฝนมันมาจนว่ามันเกิดความเชี่ยวชาญนะ ความชำนาญ ซึ่งทักษะของคุณเหล่านี้เนี่ย มันเป็นที่โจษจันล่ำลือกับคนอื่นๆมาแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะ ทำให้คนอื่นๆเนี่ย รู้ว่าคุณเนี่ยเจ๋งขนาดไหนนะ คนอื่นๆที่อยู่ในวงการนี้เหมือนกับคุณเนี่ยนะคะ คุณไปไฟมาแล้วทั้งสิ้นนะ คุณไปไฟมาแล้วนะคะ แล้วก็คนอื่นก็ รู้ว่าทักษะด้านนี้ของคุณเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน นะคะ ขุมทรัพย์อะไรอีกที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ คือการที่คุณเป็นคนที่ ฮึกเหิม การที่จะทำอะไรของคุณน่ะ คุณจะมีความรู้สึก ฮึกเหิมนะคะ มีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย วางไว้อย่างชัดเจน และ จะต้องทำมันให้ได้ นะคะ การที่คุณ รู้สึกถึง การจะต้องชนะ ไม่ว่าจะชนะคนอื่น หรือชนะตัวคุณเองนะคะ การที่คุณมีธงแบบนี้ มันคือขุมทรัพย์ในตัวคุณ คุณมีกำลังใจที่ดี คุณไม่ย่อท้อ ดังนั้นคุณวางเป้าหมายอะไรไว้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากคุณเอง เป้าหมายที่คุณวางไว้ มันจะถูกทำให้สำเร็จ นะคะ คุณเป็นคนที่ รู้คุณค่า ในตัวเองและคนอื่นด้วย แม้จะเป็นสิ่งเพียงเล็กน้อย นะคะ อันนี้คือขุมทรัพย์ ที่อยู่ในตัวคุณ นั่นหมายความว่า คุณจะเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติผู้อื่นในการดำเนินชีวิตของคุณ ดังนั้นความฝันอะไรต่างๆของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำเยอะแยะมากมายในชีวิต ที่ทำให้เกิดเงินเกิดทองสร้างเงินทองขึ้นมาเนี่ย คนอื่น ที่ได้รับเกียรติจากคุณ ที่คุณมองว่ามีคุณค่า คนเหล่านั้นเนี่ย เขาก็จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย เขามีส่วนร่วมนะคะ ยามเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ คนเหล่านั้นก็มา support คุณได้ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ชอบ fight กับคนอื่นเหมือนกัน นะคะ ในบางครั้งบางคราวคุณก็ คิดไม่ออกนะ มืดแปดด้านไปหมด แต่คุณเป็นคนที่ ลุย ลุยไปข้างหน้า มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มองไม่เห็นก็ไม่รู้ แต่คุณเป็นคนที่ สู้ทน เป็นคนที่ชอบความท้าทาย ถึงแม้จะไม่เห็นอะไรอยู่ข้างหน้าคุณก็จะไป เพราะคุณคิดว่าตรงนั้น มันคือสิ่งที่จะต้องทำ นะคะ นี่คือขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณ เป็นคุณสมบัติที่ดี ที่จะไปสร้างเงินสร้างทองให้เกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นการที่คุณมี ลักษณะแบบนี้ เงินทองของคุณก็ ไม่ขาดมือ นะคะ จะมีมากมีน้อย แต่ก็ไม่ขาดมือ มีให้หมุนไปเรื่อยนะคะ ถึงจะมีรายจ่ายเยอะ รายรับก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน ดังนั้นขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณก็คือ ความสู้ ความอึด ความฮึด ความไม่ย่อท้อ วาจา เรียกทรัพย์ของคุณ และทักษะอันโดดเด่นของคุณนั่นเอง นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่2นะคะ ใน topic ที่ว่า ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ คุณอาจจะรู้หรือยังไม่รู้นะคะว่า คุณมีอะไร ดีในตัวคุณ ที่สามารถที่จะ สร้างเงินสร้างทองได้ คุณสมบัติดีๆของคุณ นั่นคืออะไรคะ ขุมทรัพย์ในตัวคุณที่เลือกเด็กที่2นะคะ ก็คือ การติดต่อสื่อสารของคุณ ไม่ว่าจะเป็น ใน การพบปะติดต่อกับผู้คนแบบเจอตัวกัน หรือว่าจะในทางออนไลน์นะคะ คุณทำได้ดีในเรื่องนี้ โดยเฉพาะ ในเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน ช่องทางออนไลน์ แล้วช่องทางนี้มันสามารถจะ World Wide Web นะคะ มันเป็นเครือข่ายใยแมงมุมนะ คุณจะ สร้างงานสร้างเงินอะไรของคุณที่คุณคิดไว้เนี่ย มันจึงแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะ คุณได้ใช้สิ่งนี้นะ เป็นอาวุธของคุณ เป็นช่องทางในการสร้าง รายได้ของคุณ คุณทำมานานแล้ว แล้วคุณก็จับไม่ปล่อย ถึงแม้ว่ามันจะ ล้มลุกคลุกคลานบ้างก็ ไม่มีปัญหา มีปัญหาแน่นอน แต่คุณนะไม่มีปัญหา เพราะคุณ สู้ คุณทำมัน ถ้าคุณไม่รู้วิธี คุณก็ เป็นคนที่ จะต้องไป ศึกษาในเรื่องที่คุณทำนะ ในเรื่องที่คุณไม่รู้นะ อย่างถ่องแท้เลยนะคะ คุณจะเรียนรู้มันจนคุณ เชี่ยวชาญเลยทีเดียว แล้วคุณก็เป็นคนที่ ทำตัวเป็น น้ำไม่เต็มบ่อ นะ คุณพร้อมที่จะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอ นะคะ คุณเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ในชีวิตคุณ คุณรู้จังหวะนะ รู้จังหวะในการช่วงไหน ควรจะนิ่ง ช่วงไหนควรจะจับตาดูสถานการณ์ ช่วงไหนควรจะรุก ช่วงไหนควรจะรับ นะคะ ขุมทรัพย์ในตัวคุณนี่คือคุณสมบัติเหล่านี้ นะคะ คุณ ทำมันสำเร็จแล้ว ในเรื่องเหล่านี้นะคะ แล้วคุณก็มีเซนส์คอยบอกคุณด้วย ว่า ช่วงไหนจะทำยังไง คุณได้ใช้ความสามารถเหล่านี้นะ สร้างเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำมาแล้ว นะคะ สร้างความมั่นคงทางการเงิน การงาน ความเป็นอยู่ต่างๆให้คุณมาแล้ว นะคะ ไพ่ออกมายืนยันว่าคุณมาถูกทางแล้ว ในการที่คุณ ใช้ทรัพยากร ของคุณที่มันเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้น จับต้องได้เป็นรูปธรรม มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันเกิดจากการ เอาจริงเอาจังของคุณ เกิดจากการ เรียนรู้ เกิดจากการ ทำให้มัน รู้จนเชี่ยวชาญ นะคะ นี่คือขุมทรัพย์ของคุณซึ่งคุณมาถูกทางแล้ว นะคะสำหรับคุณที่เลือกไพ่เลขที่2ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3นะคะ ใน topic ที่ว่า ขุมทรัพย์ ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ มาดูกันนะคะว่า มีสิ่งใดในตัวคุณ ที่คุณยังไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆสามารถจะ นำมา ใช้ในการ สร้างงานสร้างเงินให้กับคุณ นะคะ นะคะ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณก็คือ การที่คุณ เป็นคนที่ มีแรงขับภายในเยอะ นะคะ มีแรงผลักในตัวเองเยอะ ในความที่คุณ อยากจะทำในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ ให้มันสำเร็จ แรงขับนี้มันมีมากกว่าคนอื่น นะคะ คุณต้องการที่จะ ได้รับความยุติธรรม ในสิ่งที่คุณทำด้วย นะคะ ขุมทรัพย์ที่มีอยู่ในตัวคุณก็คือคุณเป็นคนที่มีทักษะ ในด้าน ที่คุณถนัดเนี่ย สูงมาก นะ เป็นที่ยอมรับ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ คุณจะมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆของคุณ และ วาจาของคุณ ปากเป็นเงินเป็นทองนะคะ วาจาเรียกทรัพย์ได้ นะ คือเป็นทั้งทักษะและเป็นทั้งคำพูดของคุณที่จะ เรียกทรัพย์ได้ เป็นขุมทรัพย์ที่อยู่ภายในตัวคุณนะคะ สิ่งนั้นมันมาจาก การที่คุณสะสมมันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งมาตั้งแต่เด็กนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ชอบศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็ชอบมาจนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้นมานะคะ คุณก็ยังทำเรื่องนั้นอยู่ ทำให้คุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญมาก บางทีคุณอาจจะ มองไม่เห็นนะคะ คุณมองไม่เห็นว่าคุณ มีขุมทรัพย์อะไรในตัวคุณ คุณคิดไม่ออก บางทีคุณมองลบๆกับตัวเอง นะคะ แต่ไพ่ออกมาบอกว่า นอกจากคุณจะมีดีในสองเรื่องนั้น คุณยังเป็นคนที่ มีความ เที่ยงตรงสูงด้วย นะ ดังนั้น มีความยุติธรรม ดังนั้นเวลาคุณไปประกอบกิจการงานใดๆของคุณเนี่ย คุณจะไม่เอาเปรียบคนอื่น คุณจะต้องเห็นแก่ความ ถูกต้อง นะคะ มาก่อนอันดับแรก แก่ความยุติธรรม จะไม่มีความลำเอียงเลย ดังนั้นในการประกอบธุรกิจกิจการงานใดๆอะไรของคุณน่ะ คุณจะ มีสิ่งนี้เนี่ย เป็นพื้นฐานของคุณโดยที่คุณอาจจะ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ ในการที่คุณจะตัดสินใจทำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งนี้มันจะนำคุณ คุณจะต้องชั่งตาชั่งก่อนว่า มันโอเคไหม มันเสมอภาคกันไหม มันยุติธรรมไหม สิ่งนี้เลยนะคะ คือขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณ ดังนั้น คนที่มีความซื่อตรงเที่ยงตรงสูงเนี่ย คือคนที่มีคุณธรรม ทำอะไรก็จะสำเร็จ นะคะ ถึงแม้มันจะสำเร็จแบบช้าๆ สถานการณ์จะนิ่งๆ มันก็สำเร็จ คุณอาจจะบอกว่าทำไมรวยช้าไม่รวยสักที รวยไม่รวยมันอยู่ที่ใจนะคะ ตอนนี้คุณมีเงินมากเพียงพอ เงินของคุณเนี่ยมันไม่ใช่น้อย นะคะ ตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคุณน่ะเหมือนกับ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง คุณไม่ได้บอกใครหรอก เงินคุณมีเป็นกอบเป็นกำเลย นะคะ ผ้าขี้ริ้วห่อทองไม่ได้ว่าคุณ เป็นกระยาจกซะอย่างนั้นนะ แต่หมายความว่า เงินทองที่คุณมีคุณเก็บไว้คุณก็ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้ นะคะ คุณก็ทำตัวแบบธรรมดา ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ ขุมทรัพย์อีกอย่างที่ซ่อนเร้นในตัวคุณก็คือคุณเป็นคนที่ สามารถจัดการได้ทุกสิ่ง อะไรก็ตามที่เข้ามือคุณแล้วคุณจับไม่ปล่อย และทำมันจนสำเร็จ สามารถสั่งการได้ด้วย นะคะ คุณอาจจะมีลูกน้องบริวารของคุณเขาเชื่อฟังคุณด้วยนะ คำพูดของคุณน่ะปากเป็นเอก อันนี้คือขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ แถมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณด้วย ดังนั้น มันจึง ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สิ่งเดียวที่ไพ่อยากจะออกมาบอกมาเตือนก็คือคุณอย่า คิดอะไรแบบลบๆ หรือ อย่าก้าวไปสู่อะไรที่มันเป็นสิ่งสีเทา คุณจะรู้ในตัวเองอยู่แล้ว นะคะ คุณที่เลือกไพ่ เด็กที่3ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่4นะคะ ใน topic ที่ว่า ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ มาดูกันนะคะว่ามันมีสิ่งใดในตัวคุณ ที่คุณอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งนั้น มันสามารถที่จะเรียกทรัพย์ได้ นำมาสร้างเงินสร้างทองได้ นะคะ นะคะ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้น ของคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 4 ก็คือ การที่คุณเป็นคนคิดบวกมากๆนะ คุณเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าคุณจะ โดนอะไรมาในชีวิตก็ตาม ไม่ว่าคุณจะต้องอยู่ในสภาวะห้วงแห่งความทุกข์ อยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรก็ตาม คุณก็ยัง สนุกสนานเฮฮาได้ คนภายนอกจะไม่รู้หรอกว่าคุณมีความทุกข์อะไรขนาดไหน เพราะคุณ แสดงออกถึงมีแต่ความสุข แถมยังเผื่อแผ่ความสุขนี้มอบให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คนอื่นเขาไม่รู้สภาวะภายในของคุณ ว่าคุณเครียด คุณหนัก คุณโดนเรื่องหนักๆขนาดไหน เขาเห็นแต่รอยยิ้มของคุณ เห็นแต่ความ เป็นมิตรที่ดี ใครมีอะไรมาก็คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในด้านคำพูด หรือในด้านของ การกระทำนะคะ แล้วคนอื่นก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เริ่มต้นอะไรใหม่ได้เสมอในชีวิต ทำอะไรที่มัน คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยคุณทำได้หมด คุณมีความสามารถสูง นะคะ สิ่งเหล่านี้คือขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณ การที่คุณมีความเอื้ออาทร มีความปรารถนาดีให้กับคนอื่นๆ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำให้คุณมี connection เยอะ จะทำอะไรเขาเหล่านั้น ก็ support คุณได้ เพียงแค่คุณเอ่ยปาก มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอ่ยไหม นะ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบท้าทายนะ ไม่ใช่ท้าทายคนอื่นนะคะ หมายความว่าสิ่งนั้นน่ะที่คุณจะทำน่ะ มันเป็นสิ่งที่ยากน้อยคนที่จะทำได้ มันเป็นสิ่งที่ ใหญ่ คุณก็เล่นใหญ่จัดเต็มและเอาอยู่ด้วย นะ คุณมีพรสวรรค์ ในการทำสิ่งนั้นๆนะคะ แล้วก็มีพรแสวงด้วย ถ้าคุณไม่รู้ คุณก็ฝึกมันจนเชี่ยวชาญจนชำนาญ วาจาของคุณเป็นเงินเป็นทองเรียกทรัพย์ได้ คำพูดของคุณทำให้คนอื่น เชื่อถือ อีกทั้ง ความรักในเพื่อนมนุษย์ที่คุณมี กระจายความสุขให้คนอื่น เวลาคุณพูดอะไรก็ยิ่งจะ ทำให้คำพูดนั้นมัน สำเร็จ นะคะ นี่คือขุมทรัพย์ที่อยู่ในตัวคุณ ความกล้าแกร่ง การมี connection เยอะ การมองโลกในแง่ดี รักเพื่อนมนุษย์ การที่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ แม้ว่าจะ โดนหนักโดนเจ็บ เครียด อยู่ในสภาวะที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะ ลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นยืนได้ นี่คือขุมทรัพย์ ที่อยู่ในตัวคุณ ไม่มีวันที่คนอื่นจะรู้ความทุกข์จากคุณ คนอื่นจึงมองว่าคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย มองว่าคุณนี่แกร่งมากๆนะคะ แกร่ง โดยที่ ไม่ได้เหยียบย่ำคนอื่นขึ้นไปด้วย มีแต่สัมพันธภาพที่ดี นี่คือขุมทรัพย์ของคุณที่เลือกไพ่เด็กที่4นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ